ตรวจการบ้านเลขครับ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับ สวัสดีครับผม ก็อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับกับวันนี้ตรวจการบ้านกันนะเป็นประจำนะครับ หลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็มาเช็คกันนะครับ มาตรวจการบ้านเลขกัน ว่าเลขอะไรเข้าบ้างนะครับ ทุกคนสอบผ่านไหม หรือว่าใครสอบตก <laughs> ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แน่นอนครับมันไม่ได้มีคนที่สอบผ่านเนี่ยทุกคนแน่นอนนะครับ แล้วในขณะเดียวกันก็ ไม่น่าจะสอบตกกันทุกคนนะเพราะว่าจะมีเลขเข้า นะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามนะครับหมอแมนเชิญชวนให้ท่านกดติดตามกันเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาล่ะนะครับ เรามาตรวจการบ้านกันนะครับ ในรอบนี้นะครับ <laughs> สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วันประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับอ่ะเลขที่ออกนะครับก็อ่าเลขหน้าสามตัวนะครับ เลขหน้าสามตัวก็เป็นเก้าสี่สามแล้วก็สี่ห้าสี่นะครับ เลขท้ายสามตัวนะครับออกห้าเก้าหนึ่งแล้วก็ห้าสี่สี่นะครับในส่วนของเลขท้ายสองตัวนะครับออกศูนย์เก้านะแล้วก็รางวัลที่หนึ่ง หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสามนะครับ ในส่วนของ เอาอันนี้ก่อนก็แล้วกัน เลขราศีนะครับเลขราศีนะครับปรากฏว่าเข้าไปทั้งหมดสามราศีนะสามราศีนะครับได้แก่ราศีมิถุนนะครับเข้าเลขสามหกนะครับนะราศีมิถุนหกสามนั่นแหละเออเอาง่ายๆต้องกลับเล่นอยู่แล้วนะครับมิถุนเข้าหกสามนะครับธนูนะครับเข้าหกสาม ราศีสิงห์นะครับเข้าหกสามอันนี้ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ สำหรับราศีมิถุนเนี่ยหมอแมนจัดไว้อันดับที่หนึ่งนะครับ ในคลิปจัดอันดับเจ็ดราศีมีโชคนะจัดอันดับ ลัคนาราศีมิถุนไว้ อันดับที่หนึ่ง ปรากฏว่าเลขมานะครับหกสาม นะครับโอ้โหแล้วราศีธนูหรือลัคนาธนูเนี่ย หมอแมนจัดไว้อันดับที่สอง เลขมาอีกครับหกสามครับโอ้โห เขาเรียกว่า อันดับก็จัดไว้นะครับว่ามันโดดเด่นแล้วก็เลขก็ยัง ยันมาอีกนะฮะเลขเข้าอีกนะครับโดดเด่นสมชื่อนะครับเป็นราศีที่จัดอันดับไว้ส่วนราศีสิงห์เนี่ยหมอแมนไม่ได้จัดอันดับไว้เลยนะครับแต่เลขมานะหกสาม นะก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่ตามเลขตัวเองนะครับ สำหรับเลขนำโชคตามวันเกิดนะฮะเข้าไปหนึ่งวัน นะหนึ่งวันถ้วนนะครับ และนะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นคือคนวันอังคารนะครับคนวันอังคารเลขที่หมอแมนให้ไปคือแปดสามหกนะครับปรากฏว่าตัดเล่นแล้วก็จะเข้าหกสาม หกสามครับโอ้โหเข้านะเป็นเลขด้านบนเนาะอ่าเลขข้างบนนะครับ ที่สำคัญนะครับ คนวันอังคารเนี่ยหมอแมนจัดอันดับเอาไว้นะอยู่ในคลิปจัดอันดับห้าวันเกิดรับทรัพย์นะครับหมอแมนจัดอันดับเอาไว้อันดับที่หนึ่งนะฮะอันดับที่หนึ่งนะครับงวดนี้ ที่จัดอันดับไว้ที่เป็นอันดับที่หนึ่งทั้งวันเกิดและราศีเลขมาทั้งคู่เลยนะฮะ อือหือถือว่า เปรี้ยงปังอลังการเออนะ <laughs> นะเปรี้ยงปังอลังการอ่าเลขมาทั้งคู่นะครับนะก็ถือว่าใครตามเลขตัวเอง นะก็ ใครใครสะดวกจะลุ้นเนาะอ่าข้างบนข้างล่างอะไรยังไงก็ตามที่สะดวกนะครับ ในส่วนใครซื้อแต่เออ อ่าข้างด้านล่างก็ <laughs> อันนี้ก็ ก็ต้องบอกว่ามันมาข้างบนนะเนาะมันไม่มาข้างล่างนะครับ คราวนี้นะครับในส่วนของอ่าเลขดาวเด่นครับเลขดาวเด่นนั้นหมอแมนให้ไป นะครับมีหกตัวดาวเด่นหกตัวนะครับเป็นคลิปที่คนไม่ค่อยดูหรอกคลิปเนี้ยนะครับอาจจะ เห็นเลขมันเยอะหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นเลขที่เอามารีเช็คกันนะครับ ว่าเลขที่เราได้มาเอ๊ะมันตรงกันไหมอะไรยังไงปรากฏเลขดาวเด่นเนี่ยเขามา เลขท้ายสามตัวนะครับเขามาเลขท้ายสามตัว ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งเลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่งนะครับมาห้าเก้าหนึ่งนะมาสามตัว นะปรากฏว่า มีอีกชุดหนึ่งนะครับที่เข้า เลขเดียวกันก็คือเลขสูตรนำโชค เลขสูตรนำโชคเนี่ยหมอแมนให้ในกลุ่มเฮฮาภาษาหวยที่ทุกคนจะต้องจ่ายห้าร้อยห้าสิบห้าบาทตลอดชีพเพื่อเข้ากลุ่ม นะครับนั่นคือช่องทางแรกช่องทางที่สองหมอแมนให้สำหรับสมาชิกชุมชน YouTube ซึ่งทุกคนต้องจ่ายกับทาง YouTube เดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้สองช่องทางแล้วนะ แล้วก็มีกลุ่มเลขเด่นประจำวัน นะครับกลุ่มเอ่อเขาเรียกว่ากลุ่มนี้กลุ่มหมอแมนพารวยนะอ่าอันนี้ก็ไม่มีค่าเข้า แต่ว่าคืออันนี้เข้าฟรีแต่ว่าต้องมีอ่า การสมัครนิดหน่อยนะครับนะก็จะมีสามช่องทางที่ให้เลขสูตรนำโชคนี้ไว้นะปรากฏว่า เลขสูตรนำโชคมาห้าเก้าหนึ่ง นะครับหมอแมนให้ไปหนึ่งห้าเจ็ดเก้านะ มาห้าเก้าหนึ่งเป็นเลขท้ายสามตัว มาสามตัวแตก กันเลยนะครับนะก็พี่ๆน้องๆในกลุ่มก็ นะมีสุขสมหวังกัน ก็แสดงความยินดีด้วย นะครับ คราวนี้วิธีเข้ากลุ่มเนี่ยหมอแมนบอกไปทุกคลิปอยู่แล้วว่าให้แอดไลน์ ไอ ดี มา แล้วคุณอยากเข้ากลุ่มไหน อยากเข้ากลุ่มฟรี หรืออยากเข้ากลุ่ม ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทตลอดชีพ ก็แจ้งมานะครับ อยากเข้ากลุ่มไหนก็แจ้งมา มีทางเลือกให้ นะ ใครไม่สะดวกจ่าย ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท คุณก็เข้ากลุ่มฟรี ก็เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ไปสมัคร ก็จะมีแอดมินดูแลนะครับ ก็เน้นว่าเป็นทีมสีม่วง อันนั้นเป็นทีมสีม่วงนะครับ นะ ใครที่บอกว่า โอ้โห อยากจ่าย แล้วอยู่ยาวเลยแล้ว คือไม่ถนัดที่จะสมัครโน่นนี่นั่นนะครับ ก็จ่าย ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท อ่ะ จ่ายเข้าบัญชีหมอแมนเองนะครับ อยู่ได้ยาวตลอดชีพนะฮะ มีทางเลือกให้นะ ก็พูดกันตรงไปตรงมานะครับ หรือใครบอกว่า เฮ้ย ลองดูก่อนไม่แน่ใจ หวยเนี่ยมันมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไม่อยากจ่ายอะไรเยอะ สมาชิก YouTube เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ท่านสามารถกดสมัครได้ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยนะครับ สมัครเดือนละ หนึ่งร้อย ไม่ขึ้นไม่ลดนะ ราคานี้มา สอง ปีแล้วนะครับ หมอแมนก็จะมีเลขสูตรนำโชคให้ มีเลขปิงปองให้ นะ เออ ก็ประมาณนั้น นะครับ มี สาม ช่องทาง เออ ให้เลือกนะครับ อ่า นี่คือเลขสูตรนำโชคนะครับ เข้าเลขท้าย สาม ตัว ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงที่หมอแมนเนี่ยไม่ได้ อ่า ไม่ได้เน้นว่ามันต้องมาสลากไทย แต่มันมักจะเข้าสลากไทยบ่อยๆ นั่นคือเลขเด่นประจำวันนะครับ เลขเด่นประจำวันเนี่ย หมอแมนจะคัดมา ห้า ตัวทุกวันนะครับ ช่องทางเลขเด่นประจำวันจะให้ที่ไหน ให้ที่กลุ่มเฮฮาภาษาหวยก่อน อ่า ที่ท่านจ่าย ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทตลอดชีพ นี่คือช่องทางแรก ช่องทางที่สองคือกลุ่มหมอแมนพารวยเนี่ยนะ กลุ่มหมอแมนพารวยเนี่ยเข้าฟรี มีขั้นตอนการสมัครนะครับ ก็มีสองช่องทางที่ให้เลขเด่นประจำวัน เพราะฉะนั้น ถ้าท่านอยากได้เลขเด่นประจำวันทุกวันทุกเช้านะครับ ก็ตามช่องทางนั้น นะครับ แต่เลขเด่นประจำวันเนี่ยหมอแมนไม่ได้เอามาเน้นสลากไทยนะ แต่มันชอบเข้าก็ ไม่รู้ทำไมนะครับ ใน งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยเลขเด่นประจำวันหมอแมนให้ไปในกลุ่มก็คือ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ปรากฏว่า มันไปเข้า ศูนย์เก้า อ่ะ เออ ศูนย์เก้า นะครับ ก็คือเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็ยังไปเข้าเลขท้ายสามตัวอีก สลากกินแบ่งรัฐบาล ห้าเก้าหนึ่ง นะครับ ก็ไม่รู้อันนี้อาจจะฟุกก็ได้อาจจะอะไรอย่างเงี้ย เพราะอันนี้ต้องบอกตามตรงหมอแมนพูดตรงไปตรงมาว่า เลขเด่นประจำวันเนี่ยหมอแมนไม่ได้คำนวณมาเพื่อ หวยไทย นะ คำนวณไว้เอ่อลุ้นประจำวัน อ่า มันก็จะมีหวยมีอะไรอะไรอย่างอื่นนะประจำวัน ไม่ได้กะว่าให้ไทย แต่มันนั้นเข้าไทยทั้งสองตัวและสามตัวเลยนะ เออ รอบนี้รอบนี้นะ หนึ่งกุมภาพันธ์ แต่มันเข้าบ่อย เข้าบ่อย มีสมาชิกหลายท่านที่ อ่า เขาเห็นเลขเด่นประจำวันเขาชอบ เขาก็เอามาลุ้นไทย อะไรก็แล้วแต่นะ ก็แต่บอกไว้ก่อนว่า คือมันไม่ใช่สูตรที่เอามา มาเล่นไทย แต่มันเข้าบ่อยนะครับ ก็อาจจะต้องพิจารณาแหละ <laughs> นะครับ อ่า นะ อันนี้ก็คือส่วนของเลขเด่นประจำวันนะครับ วิธีการนะเข้ากลุ่มนะ ช่องทางต่างๆ หมอแมนบอกไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะฮะ ในช่องทางต่างๆ ท่านสามารถแอด ไลน์ ไอ ดี เนี่ยนะครับ มาที่เบอร์เนี้ยนะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ ไลน์ เป็นเบอร์ ไลน์ เบอร์ออฟฟิศของหมอแมนนะครับ ซึ่งขอความกรุณางด งดโทรนะครับ งดโทรนะครับ ถ้าลองนึกสภาพนะครับ นะ หมอแมนผู้ติดตามรวมทุกช่องทางประมาณ หกแสน กว่าคนนะครับ ถ้าเกิดทุกคนโทรมากันหมดนี่นะ มันไม่สามารถที่จะ เอ่อ สื่อสาร อย่างละเอียดได้แน่นอน <laughs> นะครับ ขอให้ท่านเนี่ย แอดไลน์มาตาม ไอ ดี นี้นะครับ แล้วแจ้งความจำนงว่าต้องการเข้ากลุ่ม อยากเข้ากลุ่มแบบไหน แจ้งมาได้เลยนะ บอกมาได้เลย เข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวย อันนี้จ่าย ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท หรือขอเข้ากลุ่ม หมอแมนพารวย กลุ่มฟรี อ่า วงเล็บบอกเลยว่ากลุ่มฟรี ก็เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้สมัคร เดี๋ยวมีทีมงานดูแล เป็นทีมงานสีม่วงนะครับ ในนี้นะ เป็นทีมงานสีม่วงนะครับ หรือท่านบอกว่า อยากจะจ่ายเดือนละหนึ่งร้อย ไม่ได้อะไรมากมายหรอก เรื่องตัวเลขอะ แต่อยากสนับสนุน เป็นค่าน้ำร้อนน้ำชา ค่ายาแก้ไอ <laughs> หมอแมนป่วยภูมิแพ้ เป็น เรื่องของการไอ ท่านก็สามารถ สนับสนุนได้ สมัครสมาชิกเดือนละหนึ่งร้อยนะครับ คือ อ่า ต้องบอกงี้ครับว่าการสนับสนุนรายการมันมีมากมายหลายช่องทาง Super Thanks ก็ได้นะ Super Thanks เนี่ย อ่า เป็นการสนับสนุนหมอแมนเฉยๆนะครับ แต่หมอแมนเนี่ย ไม่ต้องการให้พี่ๆที่ที่สนับสนุนเนี่ย คือจ่ายตังมาเฉยๆ โดยไม่ได้อะไรกลับไป หมอแมนก็เลย บอกว่า งั้นพี่ๆมาสมัครสมาชิกดีกว่า เดือนละแค่หนึ่งร้อย แล้วเดี๋ยวหมอแมนจะมีตัวเลขตรงนี้ให้ เป็น สิ่งตอบแทนครับ เล็กๆน้อยๆ นั่นแหละครับ นะ ใครที่อยู่กันมาตอนนี้เนี่ย รู้จักหมอแมนเป็นอย่างดีนะครับ นะ พูดกันตรงไปตรงมา นะ เปิดเผยโปร่งใส นะ พบเจอกันได้ในกลุ่ม หรือว่าใน YouTube ตามที่ท่านสะดวกนะครับ แล้วเดี๋ยวเลขต่อไปจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามกันเอาไว้นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ